สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับจูกุ้ยช่ายกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กล่องไม่ใหญ่นะครับ กล่องเล็กๆน่ารักนะครับ ไปดูกันว่ามันจะเป็นต้นอะไรนะครับ ห่อมาน่ารักมาก ปกติจะเจอแต่กระดาษห่อนะครับ สั่งต้นไม้มา อันนี้เป็นเอาก้นขวดนะครับ คลุมมาใสๆ คือน่ารักดีอ่ะ เออ แปลกดี เพราะว่าปกติเจอแต่แบบกระดาษ ก็เลยดูแปลกตาไปนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของน้องกวักมรกตด่างของเรานะครับ ที่เราสั่งมาครับ จะมีความน่ารักนะครับหนึ่งใบ เราไปเปลี่ยนกระถางให้น้องกันเหมือนเดิมครับ ไปกันเลย กระถางก็จะเปลี่ยนกระถางวันนี้น่ารักน่ารักหน่อยแม่เพิ่งซื้อมาใหม่นี่มีความน่ารักหน่อยนะครับ นี่นะครับเราก็เปลี่ยนกระถางให้น้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าตาออกมาน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เอาน้องไปวางนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย